ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ทางเทศบาลเมืองของเราครับโดยงานเทศกิจครับแล้วก็ทีมงานสำนักช่างครับได้มีการลงบริเวณถนนระแงะมังคานะครับผมโดยบริเวณสี่แยกตากใบครับเพื่อเป็นการเดินถนนระวังรถครับแล้วก็ขับรถระวังคนครับเป็นเรื่องของ การจราจรต่างๆนะครับโดยจะมีพี่จากทีมงานเทศกิจครับคอยรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนครับที่สัญจรไปมาในบริเวณถนนระแงะมังคาเส้นนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการระวังคนข้ามทางทางม้าลายครับแล้วก็เป็นเรื่องของ การจอดรถหลังจากเส้นสีขาวครับโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ครับที่ชอบจอดรถเลยเส้นสีขาวออกมาทำให้พี่น้องที่จะใช้ทางม้าลายนั้นไม่สะดวกในการใช้ทางม้าลายครับ
ให้ทางงานเทศกิจนะครับได้รับมอบหมายจากศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน เทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับให้จัดโครงการกิจกรรมการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามนะครับทางข้ามที่นี้ก็หมายถึงทางม้าลายเนี่ยฮะ ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือหนึ่ง ทาสีทางม้าลายนะครับสองก็คือ แจกแผ่นพับรณรงค์ การลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับการใช้รถใช้ถนนของของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ใช้ทางนะครับซึ่งเราจะทำ ทั่วทั้งเทศบาลนะครับตามทางร่วมทางแยกครับผม
ครับผม
ทางนี้ก็เพื่อ สร้างจิตสำนึกนะครับแล้วก็ ให้สร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็นี่นะครับเป็นโครงการเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรากำลังเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็กำลังจะจัดต่อไปที่ถนนเส้นอื่นๆต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราได้มีการรณรงค์กันแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวถนนเส้นถัดไปจะเป็นที่ไหนติดตามทางเทศบาลเมืองนราธิวาสได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ